ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากมีรายชื่อนักเตะไทย เข้าไปอยู่ในรายชื่อผู้เล่นสำรองในทีมยักษ์ใหญ่อย่างเลสเตอร์ซิตี้ในแมตช์เกมเป็นทางการในศึกพรีเมียร์ลีกทำให้มีกระแสและมีการพูดถึงนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก กัน ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
Oh my, am I alright? Thanks for
แน่นอน
doing just fine.
ด้วยเจ้ากันเป็นนักฟุตบอลที่มีสายเลือดไทย
Love to chat right
และเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นคนไทยทำให้อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่แน่นอนเส้นทางการเล่นฟุตบอลของเจ้ากันธนวัฒน์นั้น มันจะเป็นบทพิสูจน์ หากเข้ามาดูและมาตรวจสอบว่าประวัติการเล่นฟุตบอลของเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรของเราไม่ธรรมดา และคู่ควรและเหมาะสมแล้วที่จะได้รับโอกาส เป็นผู้เล่นไทยรายแรก ที่จะก้าวไปสู่เวทีพรีเมียร์ลีก เจ้ากันนั้นเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อยู่เมืองไทย ก่อนที่จะตามคุณพ่อคุณแม่ไปใช้ชีวิตในประเทศฝรั่งเศส ตอนอายุ หก ขวบ และเริ่มเล่นฟุตบอลให้กับสโมสร อาร์ เอส ยอนเคิร์ส ในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งผลงานในวัยเด็กของเจ้ากันก็ไม่ธรรมดา เขาเล่นให้หนึ่งฤดูกาล และปีนั้นเจ้ากันยิงไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ประตู จากฝีเท้าที่โดดเด่นทำให้สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างน็องซี่ในฝรั่งเศส ส่งทีมสเกาต์และแมวมอง มาเฝ้าดูฟอร์มการเล่นของเจ้าธนวัฒน์ตั้งแต่ สิบ ขวบ จนกระทั่งได้รับสัญญาถึง สาม ปี และเจ้าตัวยังได้รับโอกาส ลงรับใช้ต้นสังกัดอย่างน็องซี่ถึง เจ็ด ฤดูกาล
While the beer was
ด้วยฟอร์มการเล่นและฝีเท้าอันโดดเด่นทำให้กลุ่มสตาฟโค้ชทีมชาติฝรั่งเศส ได้ติดตามผลงานและเรียกตัวเขาเข้าร่วมทีมชาติ ยู สิบเจ็ด ของทีมชาติฝรั่งเศส ดูการเล่นที่สม่ำเสมอและผลงานที่ยอดเยี่ยมของตัวเขา เขาถูกเรียกทีมชาติฝรั่งเศส ยู สิบเจ็ด อีกหนึ่งครั้ง และถูกเรียกไปเล่นศึกฟุตบอลชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ที่อินเดีย แต่ติดปัญหาต้นสังกัดไม่ยอมปล่อยตัวจึงพลาดโอกาสไปเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของเจ้ากันธนวัฒน์ในต้นสังกัดน็อง รวมถึงการติดทีมชาติฝรั่งเศสทั้ง ยู สิบหก และ ยู สิบเจ็ด ทำให้เข้าตาทีม scouting ของเลสเตอร์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งแน่นอนเจ้าของสโมสรหรือประธานสโมสรนั้นก็คือคุณอัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาทำให้มีการเจรจาขอดึงตัวเจ้ากันธนวัฒน์ ย้ายจากลีกในฝรั่งเศส เข้ามาร่วมเป็นนักเตะในสังกัดเลสเตอร์ซิตี้ เกมแรกที่เจ้ากันธนวัฒน์ได้มีโอกาสลง เป็นเกมที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้แพ้ให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไปสี่ประตูต่อศูนย์โดยลงเป็นผู้เล่นสำรองแทนอาลีเล็กซ์บาและมีโอกาสลงช่วยต้นสังกัด ในรายการต่างๆ ทั้งบอลลีกและบอลถ้วย และสามารถยิงประตูแรกให้กับเลสเตอร์ซิตี้ได้ในเกมที่ยู ยี่สิบสาม บุกไปพ่ายฮาโรเกสทาว
และเจ้ากัน หนึ่งสาม
ยังระเบิดฟอร์มอันร้อนแรงในแมตช์ที่เลสเตอร์ซิตี้เล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเจ้ากันสามารถยิงไปถึง สอง ประตู และพาทีมชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยู
และแน่นอน
ยี่สิบสามไปในสกอร์สี่ประตูต่อสอง
ทีมงานสตาฟโค้ชของน้อง ในฝรั่งเศส ทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติฝรั่งเศส รวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชของเลสเตอร์ซิตี้เขาต้องมีเหตุผลในการเลือกหยิบใช้นักเตะรายนี้อย่างแน่นอน โอกาสต่างๆทั้งหมดรวมถึงสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่เขาสร้างมาจากการเล่นฟุตบอลแน่นอน คงไม่มีใครหยิบยื่นให้ตัวเขา นอกจากตัวเขาเองที่ฝ่าฟันอุปสรรค และตั้งใจฝึกซ้อมจนมาถึงทุกวันนี้ ส่วนโอกาสการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในชีวิตของเขานั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวเขา ก็หวังว่าเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรของเรา จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้คนไทยและสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเอง ในการเล่นฟุตบอลครั้งนี้ ยังไงพวกเราคนไทยทุกคนก็เป็นกำลังใจให้น้องกันกันอยู่แล้วใช่ไหมครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจและเชียร์กันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร